สวยนะครับทั้ง3เหรียญเลยนะครับ เหรียญนี้สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพง เสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาท ขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับ เหรียญ5 บาท3เหรียญนี้ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากนะครับท่าน เป็นเหรียญ5 บาทพระเศียรใหญ่ครับ เพราะว่า3เหรียญนี้ผลิตเยอะครับแต่ว่า อีก2เหรียญไม่มีข้อมูลหรอกครับแต่อีกเหรียญหนึ่งนะมีข้อมูลครับเพราะว่า ผมเข้าไปดูใน ที่กองกษาปณ์หรือว่ากรมธนารักษ์นั้นเขารวบรวมกันมาครับ รวบรวมกันมาเมื่อ6 เดือนก่อน นับจากวันนี้ นับถอยหลังไป6 เดือนก่อนครับแล้วก็มาถึงวันนี้ เขาก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงครับเพราะว่าผลิตเท่าไหร่ผมก็ค้นหาอยู่ แต่ไม่เจอครับเพราะเขาว่าไม่มีข้อมูลก็คือจบเลยครับไม่รู้เลยครับว่าผลิตเท่าไหร่ครับอยู่ใน2เหรียญนี้นะครับ ดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าขององค์ท่านนะครับคือภูมิพลอดุลยเดชนี่ก็เห็นชัดเจ๋วอยู่นะครับเนี่ย ถึงเป็นพระเศียรใหญ่ก็จริงครับแต่ตัวหนังสือก็โอเคอยู่นะครับนี่ชัดเจ๋วเหมือนกันนะครับ ส่วนด้านหน้าคือภูมิพล อดุลยเดชนะครับท่าน ส่วนด้านหลังคือรัชกาลที่ 9ครับนี่ครับ เห็นชัดเจนนะครับชัดเจ๋วมันไม่เบาเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ ทำการล้างมารอบแรกแล้วครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้นะครับโอเคนะครับสวยงามนะครับ ตอนนั้นดำปีมากกว่านี้ครับ ทุเรศมากกว่านี้เห็นไหมครับ ทองแดงผสมนิกเกิลครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับ ประเทศไทยพ.ศ. 2556 ครับท่าน สำหรับเหรียญนี้นะครับ ปีพ.ศ. 2556 ครับ ผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย สำหรับ3เหรียญนี้ ผลิตไม่มีข้อมูลครับสำหรับปีพ.ศ. 2556 นี้แต่ที่ผมจะพูดเมื่อกี้พูดผิด คือ ส่วนด้านหลังนี้ครับคือวัดเบญจมาศบพิตรดุสิตวรารามนะครับที่นี่ครับตรงกลางนี้นะครับส่วนด้านล่างคือ5 บาทแล้วก็5ครับตรงกลางนี่คือวัด เบญจมาศบพิตรนะครับ นี่ครับ คิวโปรนิกเกิลสอดไส้ทองแดงนะครับเนี่ยผสมกันครับ นิกเกิลกับทองแดงนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 66.0 กรัมครับท่านสำหรับเหรียญ5 บาทครับทั้ง3เหรียญนี้นะครับโอเคเลยนะครับ ปีพ.ศ. 2556 นั้นไม่มีข้อมูล เลยครับไม่รู้จะบอกยังไงครับส่วนปีนี้ก็ไม่มีข้อมูลอีกครับนี่ปีพ.ศ. 2555 เหรียญนี้ครับ นี่ครับ เหรียญนี้ไม่มีข้อมูลครับเนี่ย ผมหาดูแล้วครับหายังไงก็ไม่มี ค้นหาแล้วค้นหาอีกไปมาผมเลยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วไม่เมื่อไม่มีก็ไปซื้อหนังสือก็มีปัญหาอีก ปัญหาบอกว่าผมส่งที่อยู่ไม่เรียบร้อยคือส่งถนนไป ส่งถนนที่ผมอยู่นั่นนะ ไม่รู้ว่าถนนตรงไหนนะครับมันก็เลยกลายเป็น ว่าเขาส่งผมไม่ถูกเขาเลยตีกลับไปแล้วทีนี้เขาก็เลยโทรมาหาผม พอโทรมาปุ๊บผมเลยบอกที่อยู่เขาไปใหม่ครับ เขาจะมาส่งผมถึงที่คือเก็บเงินปลายทางนั่นแหละครับราคาก็590 บาทครับสำหรับ หนังสือเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ ท่านก็เข้าไปหาดูแล้วกันที่แถว อยู่ที่ Lazada หรือว่า Shopee ครับผมไปหาซื้อที่ห้างแล้วมันไม่มีนะครับมันก็เลยจะเป็นต้องใช้วิธีนี้นะครับ หาที่ห้างเพราะว่าเขาบอกว่าสินค้าเขายังไม่ส่งมาเพราะฉะนั้น มันต้องจำเป็นต้องใช้วิธีนี้ครับคือไป Lazada ครับ Lazada ไม่ได้ ก็ต้อง Shopee ถ้า Shopee ไม่ได้อีกก็คือจบ พอไป ต้องไปสั่งที่ห้างแล้วครับให้เขาเตรียมไปให้เลยแบบนี้โอดีกว่านะครับถ้าเราจะ เป็นนักสะสมจริงๆต้องมีข้อมือสักหน่อยครับ เพราะว่าเขาจะรวบรวมทุกเหรียญไว้นั่นหมดเลยนะครับ สำหรับเหรียญนี้ครับเหรียญ5 บาท นี่ครับ เละขนาดนี้นะครับผมแนะนำครับ คือว่า ถ้าเรามีอย่างนี้นะครับ ถึงมันจะตัวหนังสือจะยังชัดเจนอยู่แล้วก็ บรมรูปของพระองค์ท่านนั้นก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่แต่ท่านก็เก็บไม่ได้นะครับสำหรับเหรียญนี้ผมบอกเลยว่า มีอย่างนี้อย่าเก็บดีกว่าครับดูสิครับรอยบุบรอยบี้เห็น ชัดเจนเลยครับนี่ที่ขอบมุมนี่ครับ น่าเกลียดมากครับเห็นไหมเนี่ยโอ้โห ไม่รู้ไปโดนอะไรมาครับเนี่ยดูสิครับ กรอบเฟืองอย่างนี้ก็บุบบี้บี้เละเทะกันไปหมดเลยครับกรอบเฟืองนี่ครับ ดูครับเห็นไหมชัดเจนเลยครับเนี่ยแบบเนี้ย มันเก็บไม่ได้ครับแบบนี้ครับอย่าเก็บเด็ดขาดเหรียญแบบนี้ เราก็ต้องปล่อย ไปนะครับ ไปทำอย่างอื่นดีกว่าครับไปซื้ออะไรดูที่ครับรอยขีดรอยข่วนเห็นจะชัดเจนเลยครับบุบเข้าไปเลยนี่สำหรับตรงนี้ครับเนี่ย นี่ครับ รอยบุบเลยเข้าไปเลยครับเนี่ย ปีพ.ศ. 2552ครับ นี่ครับ ปีนี้ ผลิตอยู่ที่เท่าไหร่อันนี้มีครับ มีข้อมูลครับสำหรับเหรียญนี้ครับปีพ.ศ. 2552 นี้ ผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่งครับไม่รู้วิ่งไปตรงไหนแล้วเนี่ย ผลิตที่308,230,000 283,000 เหรียญครับท่าน308,283,000 เหรียญครับท่านสำหรับปีพ.ศ. 2552 เหรียญนี้นะครับนี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ปีพ.ศ. 2552 เหรียญนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าได้อย่างนี้ถ้าท่านเจอแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ1 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท ถ้าเละแบบนี้นะครับ อย่าเก็บไว้เด็ดขาดนะครับ เอาไปใช้จ่ายต่อไปเรื่อยๆเลยครับ จะไม่ใช้จ่ายไปนั้นแล้วแต่ท่านแล้วกัน เพราะว่า ผมเห็นสภาพแล้ว มันใช้ไม่ได้จริงๆครับ รู้สึกมันจะเละเกินไปดูสิครับรอยบุบรอยบี้เยอะมากเลยนะครับ มาดูอย่างนี้ก็ได้ครับสามเหรียญอย่างนี้ มาดูตรงกลางนะครับเหรียญตรงกลางนะครับ นี่แหละที่ว่าเก็บไม่ได้ มันจะเป็นสภาพไหน แต่มันก็สวยงามขอบเฟืองไม่เห็นเท่าไหร่เพราะมันชิดกันไปหมด แต่เรามาดูแบบนี้สิครับ ท่านจะเห็นชัดเจนนะครับ ว่าผิดแปลกแตกต่างกันตรงไหน นี่ครับ เหรียญข้างบนก็ดีๆครับเนี่ยเหรียญข้างบนนี้ก็ดีๆครับ ส่วนเหรียญข้างล่างก็ใสวิ่งครับสวยงามมาก ส่วนเหรียญกลางนี่ครับเหรียญที่ ผมไม่ให้เก็บดูสิครับว่ามันเละขนาดไหนมันน่าเกลียดขนาดไหนท่านดูเองแล้วกันนะครับ แบบนี้น่าเกลียดสะสมเลยครับเนี่ยตรงกลางนี้นะครับ เหรียญตรงกลางนี้นะครับ ว่ามันเละขนาดไหนแบบนี้ ไม่สมควรเก็บครับ สมควรอย่างเดียวคือ เอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นดีกว่านะครับ